เลยนั่งคิดก่อนว่ามันคืออะไรแบบนี้ยังไงก็เล่งๆหน่อยเนะ้อเทวดาให้เต็มมันเปลี่ยนอะไรก็แล้วดาวเปลี่ยนที่เปลี่ยนอะไรนะร <c oughs> าศีเปลี่ยนแล้วก็ให้ให้เข้าเออสักตัวหนึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนหรอกยังพูดไม่ได้เต็มปากแ้วก่อนมันจจรักเดียวใจเดียวก็ลงกป้องอันนี้มันยังลังเลอยู่อะ่ะมันรู้ไม่หมดมันรู้แค่สองตัว แต่ตัวหวงว่าที่เราเราก็รู้แค่ประมาณนั้นถูแค่ตัวเดียวเห็นไหมอืมอืม้อ,มอยู่ล่างแล้วแต่แต่มันก็ถ้าเก้าร่วมเก้าอยู่ล่างตัวหนึ่งเก้าอยู่หลักร้อยตัวหนึ่งก็จะเข้าทางของเราะก็จะมีสองสามสี่ห้าก็ศูนย์กับเก้าแค่นั้นล่ะแต่ลุงนี่พูดถึงเรื่องหกเลยนะไม่พูดหรอกเพราะว่าเราพูดไว้กับไอ เลขตัวเก่ามาสองตัวแล้ว oh. คือมันก็จะมีหกสี่กับหกหกแค่นั้นสองตัวแค่นั้น uh. ก็เอาเข้าใจง่ายๆผมไม่ได้เน้นอะไรให้แต่ว่าระยะมันคือคือทำไมไม่พูดเรื่องอกถ้าเป็นเลขเก่ามาคือหนึ่งมันเป็นจุดปีงบประมาณด้วยเราก็คิดว่าเขาจะไปเซตซีโรมากกว่าค uh. เพราะศูนย์สตาร์แรกมันจะเป็นศูนย์หลักสิบกว่า อาจจะเกี่ยวกับหกอาจจะดึงลงล่างก็ได้ออกจะออกหกสี่หกหกล่างล่างก็ได้เพราะว่ามันมีไก่สองตัวเป็นหกหกเก้าเก้าหกสองได้เก้าสองได้อยู่ประมาณนี้ไก่สองตัวเพื่อเราตามหลักฐานตามความเป็นจริงอ่ะไก่กับเก้าถ้ามันออกเก้ามันจะตรงกันไปหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไก่อะไรแต่เป็นไก่สองตัวก็สองเก้าเก้าหกหกแล้วละ่ะ ถ้ามันออกง่ายคือ9-9-9-9-2ถ้าออกแบบปรับพลิกใจเราก็น่าจะเป็น6-2สองปกสกับอะไรนะ6-6ก็ลักษณะนี้ก็เป็นเลขตัวเก่ามาเห็นไหมเป็นลักษณะเหมือนเดิม6-2สอกับเท่ากับอายุผมเนี่ยก็น่าคิดอยู่นะ2-5-0-6เออสองห้าด้วย ชาวไข่มาซื้อลอตเตอรี่น้องใจนี่ตามที่เราวิเคราะห์ตามคิดมาแต่ท็อปมิดเขาจะเอา90แล้วก็ตบายด้วยอะไรแบบนี้90ปั๊บ90 4 90 6 90 5 90 7 90 0อะไรแบบนี้เบื้องต้นแล้วล่าสุด์อะไรนะลุงล่าสุดเลย209 209เลยล่าสุดต่อปีปีนี้ปีนี้ต้องช่วงต้นปี จาก6 7เจ็กหเขาออก209อูนองะ209แล้วเรามาดูวิธีการขาองการเขาออกอะ่ะดูง่ายๆเนี่ยนี่ศูย์เก้าเจ็ดแปดหอะไรนี่เขา,าออกก็09นยเก้ามาออกเลยเห็นไหมย,ยกยกตัวหัวมมอ,อกล่าสุดของปี68อ่าเขายกตัวหัวมมอ,อกเลย09มาออกวันนี้ถ้าเขายกอะ่ะ ศูนย์เจ็ดมาออกก็ถือว่าเป็นสไตล์สไตล์ต้นเตี๋ยแต่ถ้าเราไปดูแนวทางของนี้ศูนย์มันทะแยงปั๊บเราไปดูของปีหกเจ็ดทะแยงปั๊บเขาก็จะเอาตัวเนี่ยแถบแถบนี้เหมือนกันเห็นไหมศูนย์สองตัวแล้วก็ศูนย์หกมาออกเห็นไหมหกศูนย์หกเวันนี้ถ้าออกเก้าศูนย์เก้าก็มมกเก่าปีนี้ปีนี้เจ็ดศูนย์ยังไม่มานะ<ป>ถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวนะศู 0, นยะ์เก้าเเกี่ยวนะเก้าแต่ว่าฝันเกี่ยวอะไรอยู่ประมาณนี้ มันต้นปีเนาะตอะอน,นั้นผมฝันว่าที่กุ้งกุ้งแล้วถือสวิงไปช้อนน่ะต่หาช้อนไอ้ลูกออดมันไม่ได้แต่ว่าไปเห็นกุ้งตัวเล็กๆขนาดนี้กล้วยสองตัวผมเลยไปจับเอาอืมถ้าตีตรงๆอาจจะเป็นเก้าศูนย์เก้าก็ได้ถ้าหกตัวนี้ก็ถือว่าเออแปลกแล้วออกแปลกๆครับนี่คือเราวิจารณ์ไปก่อนเนาะฝันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเออกระบาลเล็กทีแล้วก็เี่นะอันนั้นก็เป็นห้ากับหกห้าห้าหกหกห้าหกเล็กตัวเกา่าอีกอ่ะ นี่วิจาร์ไปก่อนอืมพอที่ฝันว่าเอาเรือมาแบบไม้แบบเก่าคือเลขเก่ามาแล้วลักษณะนี้เลขเก่ามาก็น่าจะหกสี่มุกหน้าตื่นถ้าแปดหกสี่ล่างก็ต้องมีศูนย์สี่ศูนย์เก้าได้ได้นะตัวนี้ตัวนี้ได้ด้วยเก้าศูนย์สี่เมื่อันกี้แล้วผมสีหกผมว่าจากมื่อนี้ฝันว่า มาได้อุ้มเด็กที่จุดตรงนี้กับตรงนี้ที่เราให้โชว์มีจุดันจะเป็นพื้นฐานเดียวกันแต่ว่าเราต้องเจาะต้องตอดดอ,อกแต่ตรงนี้ถ้าไปคิดดีๆแล้วคิดไล่ดีๆมันมีโอกาสปลูกเพราะว่าก็ทําไมผมถึงมั่นใจว่าศูนย์น่าจะมาหลักถืก็เราดูตามประวัติการออกแล้วก็ลักษณะภายในแบบนี้มันจะอยู่ตรงนี้เราจะตอดยังไงเราจะมาร์กตรงไหนเปนนี้ ถ้มามา mark ตรงนี้มันจะคมเกลือนนิดหน่อยถ้า mark าตรงนี้เคยเคยทำนะเนี่ยเนี่ยทีเท็จศูนย์ทั้งสุดท้ายมันออกสองศูนย์เก้าใช่ไหมบางทีเขาก็ออกง่ายๆ่ายเจ็ดศูนย์สี่แบบนี้หรือเก้าศูนย์สี่แบบนี้ง่ายๆบางครั้งกระพริบก,กลับเพราะตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นเก้าศูนย์สองแต่มาดูตรงนี้มันจะเป็นสองเก้าสองศูนย์เห็นไหมมันจะเป็นกลุ่มประเภทนี้เราหวยอะ่ะ ไม่จาได้ด้วยว่าหวยมีโอกาสที่จะมาสูงสูงมากเวลาจะมามันก็มาเป็นกลุ่มมากลุ่มเขาเลยเพียงแต่ว่าเราจะจับประเด็นไหนตอนนี้ผมจับประเด็นที่ว่าเก้ากับศูนย์เป็นท็อปฮิตครับช่วงที่ผ่านมาศูนย์หลักแสนแล้วก็ตกท้ายด้วยอะไรแบบนี้คือเป็นตัวท็อปฮิตแต่ก็ไม่ฉีกแค่หกถึหกที่เขาฉีกออกนี้ไปนะอ่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันครับนี้เราถ้าเขาตีกลับมาที่เก้ากับศูนย์ปั๊บเราก็อ่านไปแบบนี้ ก็น่าจะง่ายน่าจะง่ายถ้าออกมาลักษณะมีเก้าศูนย์ตับเราไม่ต้องพูดเลยหลักร้อยขึ้นเก้าก็โอเคเลยนะอยู่ประมาณนี้ศูนย์เก้าอะไรอีกนะห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ไม่เกินนี้ศูนย์ที่ผมฝันเกี่ยวโยงนี่ผมแยกไม่ออกว่าเขาจะไปศูนย์อะไรนะนี่จะมีในเป้าไว้ก็เหมือนรเลยห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งยังไม่มา ศูยยังไม่มานานแล้วมันจะออกได้หรือเปล่านี่ผมกําหนดยังไม่ได้เลยว่าตัวไหนกันนั้นแหละหนูฝันว่าราชการที่10บมาหาเอาเบื้องต้นกันหนงศนันแหละศูนยแล้วก็พศออท่านก็สองสี่เ้าห้าปีคิดหนึ่งเกห้าสองเกิดวันที่ยี่ดอายุเจ็ิสเปาเป้า,เป,าเป้าลุงตั้งไว้นี่คือศูนย์อะไรนะที่หลักๆที่ลุงชอบก่อนถ้าเกี่ยวบผมฝันก็นะ่าสองคืนที่ มันฝันย้ำสองคืนคือศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดมันมันออกไปแล้วผมไม่ชอบซไเล่เก้าศูนย์เจ็ดก็ต่างไปแต่ตามจริงนี่ศูนย์สี่น,นี่เป็นตัวที่ผมชอบศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หนึ่งก็ได้นที่ผมชอบศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วอีกตัวจะเป็นเลขอะไรเนาะเก้าอะไรนาะเก้าศูนย์อะไรเนาะแต่เริ่มต้นก็ศูนย์สี่มันจะเป็นเลขที่ท็อปทิปเกินไปหรือเปล่าแล้วไม่ออกสักทีอ่ะดอกมาวัว